แต่อร่อยแน่นอนเดี๋ยวมาชิมกันนะครับแต่ใครอยากได้หวานก็โรยน้ำตาลได้นะจิ้มจิ้มน้ำตาลก็ได้
อืม จิ้มน้ำตาลได้
นะครับนี่ก็คือเมนูขนมหวานผลไม้ ที่เราเอามานึ่งเอามาต้ม
ผักเลย
นะครับผัก ก็แทนผลไม้
ผัก
อันนี้เราแช่น้ำปูนใสครับเพื่อให้ ฟักทอง คนเหนือเรียกฟักแก้วนะครับ อีกปากใต้เรียกอะไร
น้ำเต้า
น้ำเต้าปากใต้เรียกน้ำเต้านะครับ ก็ให้มันกรอบนะครับตึงๆตึงๆนะครับกรอบอร่อย เดี๋ยวก็มานึ่งแล้วรับประทาน โรยเกลือหรือน้ำตาลนะก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องโรยก็มาใส่เกลือ
อ๋อไม่ต้องโรยครับรับประทานได้เลยโอ้อยากกินอยากกินอยากกินเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เมื่อเช้านี้เราถ่ายภาพไปตอนที่เรา เอาน้ำ แช่น้ำปูนใสนะครับ ฟักทองแช่น้ำปูนใสตอนนี้เราต้มครับ ต้มน้ำเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็น เมนู ผลไม้แบบนึ่งแบบต้ม กินเพลินๆไปอร่อยๆนะครับปลอดสารพิษ เมนู
ฮะ
เสร็จแล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มอ่ะ
ผักอะไร
หยิบมา
ใส่นี่ก่อนผักก็ใส่นี่ก่อน
เออนี่
ต้มเดือดเจนะ
นี่นี่นี่หยิบมาชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม เดี๋ยวรอให้เย็นสักนิดเดี๋ยวมารับประทานกันมาชิมกันดู นี่ทำง่ายๆนะครับ
ไม่อ้วนไม่ใช่น้ำตาล
อ่าไม่ใส่น้ำตาลนะครับรับประทานแล้วไม่อ้วนเขาว่างั้น แต่อร่อยแน่นอนเดี๋ยวมาชิมกันนะครับแต่ใครอยากได้หวานก็โรยน้ำตาลได้นะจิ้มจิ้มน้ำตาลก็ได้
อืม จิ้มน้ำตาลได้
นะครับนี่ก็คือเมนูขนมหวานผลไม้ ที่เราเอามานึ่งเอามาต้ม
ผักเลย
นะครับผัก ก็แทนผลไม้ก็ได้นะใช่ป่ะเป็นของหวานน่ะนะครับ
ผัก
อันนี้ก็คือฟักทองของเรานี่เอง เดี๋ยวมาชิมกันครับอร่อยอร่อยอร่อยแน่นอน